สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้สาวแซบจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่โยโกฮาม่าและคาวาซากิค่ะ เริ่มต้นกันด้วยพิพิธภัณฑ์ราเมง ตอนนี้สาวแซบก็ผลิตราเมงชิ้นเดียวในโลกนะคะ จะเอาไปฝากพี่อบลุงที่บ้านค่ะ เป็นไงน่ารักไหมคะ ต่อจากนั้นนะคะ สาวแซบก็แวะไปรับประทานอาหารกลางวันที่โยโกฮาม่าบาชิค่ะ ที่นี่ก็เป็นเหมือน shopping street นะ ให้กลิ่นอายย้อนยุค มีความเป็นวินเทจนิดหน่อย ทางร้านนะคะ เขาก็ย่างปลาไหลสดๆเลย เนี่ยค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ หอมฉุยมากๆเลยนะ ถ้าส่งกลิ่นได้เนี่ยอยากจะส่งกลิ่นให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ตอนนี้สาวแซ่บขอชิมก่อนนะคะ โอ้ยอุนางิจานนี้อร่อยมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะ สาวแซ่บก็ไปแปลงโฉมเป็นสาวญี่ปุ่นกันนิดนึง มาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าคาวาซากิไดชิค่ะ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวคาวาซากินะ อยากเป็นสาวญี่ปุ่นแบบสาวแซบเนี่ย ก็เช่าชุดกิโมโน